สวัสดีครับ วันนี้อีสานขาเลาะมาอัปเดตรังต่อครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆเลยครับรังแรกครับ นี่นะครับ ใหญ่แล้วครับ รังตอนนี้น่าจะเต็มขนาดนี้ครับ ตัวอ่อนเยอะเลยครับ ดูรัง เกลี้ยงและรูเล็กแบบนี้ครับ นี่นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับรังใหญ่ครับรังนี้ นี่นะครับ สวยเลยครับ ไปครับรังต่อไปครับ ดูรังนี้ครับ ดูรังนี้ ช้าครับ ถ้ารังต่อมาเลี้ยงต้องเอาไว้ในร่มครับ แต่นี่เอาไว้กลางแดดก็จะโตช้านะครับ ก่อรังช้าครับเนี่ย อันนี้นะครับ ทำงานช้ามากครับตอนนี้ ต่อครับ ดูรังนู้นครับ โอ้โหรังนู้นก็สวยนะครับรังนู้นครับ นู้นนะครับ สวยงามครับรังนั้นครับ ขึ้นหัวแล้วครับนี่ครับ ดูกันชัดๆเลยครับ นี่ครับอีกรังครับ มารังนี้ครับรังนี้ครับ ติดเสาเลยครับรังนี้ นี่นะครับ ฝนตกครับช่วงนี้ครับ นี่ครับ ไม่ค่อยก่อรังนะครับ ทำรังไม่ได้ฝนตก นะครับรังนี้ นี่นะครับ ไปครับไปดูรังต่อไปนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ก่อช้าครับรังนี้ครับ มัน ต่อมาไว้ตากแดดด้วยครับ มันทำรังช้านะครับ ตากแดดต้องเอาไว้ในร่มนะครับ ใครที่ จะเอาต่อมาเลี้ยงจริงๆต้องเอาไว้แบบธรรมชาติเลยครับ อิงธรรมชาติเลย เอาไว้ในต้นไม้ ถ้าใครมีต้นไม้สวน ในสวนจะดีมากนะครับ ต่อจะทำรัง ไว้นะครับ นี่ครับอันนี้ช้าครับ ไปครับ นี่ไม่มีสวนที่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้องเอาไว้กลางแดดแบบนี้ต่อจะ ทำรังช้ามากครับแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับปากรูตรงนี้ครับ นี่ครับปากรังครับ ตากแดดตากฝนอยู่นี่แหละครับ มันจะใหญ่ช้านะครับ ก่อรังช้า โอเคครับ มานี้ครับ อัปเดตกันแค่นี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปดู 30 กว่ารังอีกสวนหนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ